การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ช่วยลดโอกาสการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ ลดอาการรุนแรงของโรค และลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น โดยผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงควรได้รับการฉีดวัคซีนทุกปี ปีละ 1 ครั้ง ผู้ที่ควรฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้แก่ 1. หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไป 2. เด็กอายุ 6 เดือนถึง 5 ปี 3. ผู้ที่มีโรคเรื้อรังได้แก่ ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัด และเบาหวาน 4. ผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป 5. ผู้ที่มีโรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ 6. ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัม หรือ BMI มากกว่า 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตร 7. ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ผู้ที่ไม่ควรฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 1. ผู้ที่มีประวัติแพ้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ หรือแพ้ส่วนประกอบของวัคซีน 2. เด็กทารกที่มีอายุน้อยกว่า 6 เดือน 3. ผู้ที่มีไข้หรือเจ็บป่วยควรเลื่อนการฉีดวัคซีนไปก่อน สำหรับผู้ป่วยที่เป็นหรือมีประวัติเคยเป็นโรคกีออนบาร์ซินโดรม ควรปรึกษาแพทย์ก่อนได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ หากใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากอย.ค่ะ